บทที่ 28 วันไปโรงเรียน พ่อเห็นมานีสวมเสื้อกระโปรง ถุงเท้าและรองเท้า พ่อชมว่าน่ารัก มานียิ้มชอบใจ แล้ววิ่งไปหาแม่ มานี มานีไม่เห็นมีหนังสือในกระเป๋า แม่ วันนี้พ่อจะพามานีไปหาครู ครูจะให้หนังสือสมุดและดินสอ พ่อพามานีเดินไปโรงเรียน โตจะไปด้วย แม่จับมันไว้ ไม่ให้ตามไป นกแก้วชอบใจร้องไชโย ไชโย มานีกับพ่อมาถึงโรงเรียน พบชูใจและย่ายืนรออยู่ที่หน้าโรงเรียน มานีไหว้ย่าของชูใจ ชูใจไหว้พ่อของมานี ชูใจ ปิติยังไม่มาหรือ มานี ปิติต้องมา เดี๋ยวก็คงมาถึง ปิติเดินมากับพ่อ ปิติไหว้ย่าของชูใจ และไหว้พ่อของมานีด้วย พ่อของมานีและพ่อของปิติรู้จักกันดี เด็กสามคนดีใจที่ได้มาโรงเรียน